สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Raiden Channel นะครับผมวันนี้พี่ Raiden จะมาทำการพาเพื่อนๆนะครับไปดูของของผมนะครับในการตะลุย raid level 10นะครับทั้ง 3 raid กันนะครับว่าใส่ของอะไรบ้างนะครับมี step การกดแบบไหนบ้างพร้อมกันแล้วกดไลค์กดติดตามและไปรับชมพร้อมกันครับ Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show 2025 พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังครับข้างที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และเหล่ากองทัพ player สุดฮอตที่รอจัดเต็มนับ10ที่บูธ ตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวันและกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ 17-19 ตุลาคมนี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์และพบกันที่บูธ Richman Shop นะครับทุกคน เริ่มกันที่ฝั่งมังกรนะครับสลับทีมก็จะเป็นทีมชุดนี้เลยนะครับผมเอสราเชลเซอินยูอิ แล้วก็อีวานะครับสลับ formation ของ Raiden จะไม่มีตัวละครบิสกิตนะครับเพราะว่า ID ผมไม่มีนะครับโอเคมาดูของกันเลยครับผมสลับตัวละครเซอินนะครับจะใช้เป็นเซต critical นะครับตัวละคร 3 ดาว แล้วก็มีการอัพ skill ที่ 2 มาแล้วนะครับทำให้ skill ค่อนข้างแรงนะครับมากๆเลยครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณซีอิน2ดาวเนี่ยก็จะทำให้ได้ความเสียหายเพิ่มเติม 20%ครับต่อ debuff ด้วยนะครับทั้งหมด สูงสุด 4 debuff นะครับ status ประมาณนี้เลยครับพลังโจมตีประมาณ 3,300 อัตราคริ79นะครับจริงๆก็คือ 100 เปอร์เลยเพราะว่าตัวของซีอินจะมีเพิ่มอัตราคริอยู่แล้วนะครับ 35%แล้วก็ที่เหลือก็ crit dam ครับ240เซนดูของกันหน่อยครับของค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะสำหรับตัวเซตกระบองเหล็กนะครับก็จะเป็น อัตราครินะครับแล้วก็ crit dam แบบเดือดๆเลยครับแล้วก็ชิ้นนี้ก็จะเป็น critical damage แบบเดือดๆเช่นเดียวกันนะครับผมส่วนตัวเสื้อนะครับก็จะเป็นพลังโจมตีนะครับความเสียหาย critical นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นโจมตีแล้วก็ความเสียหาย critical เช่นเดียวกัน ตรงนี้เนี่ยสกินของผมเนี่ย crit เกินนะครับ แล้วก็ตัวที่เหลือเนี่ยก็จะใส่เป็นปกติเลยครับสำหรับตัวราเชลผมจะเล่นเป็น ออฟ arena นะครับที่ผมใส่ไว้คือจะเน้นแบบความเร็วโจมตีความเร็วโจมตีความเร็วโจมตีเพื่อให้แบบ เราเล่น arena ได้สบายนะครับก็จะเอาของแบบบ้านๆมาใส่เลยก็คือของ arena นั่นแหละผมจะใช้เอสกับราเชลเป็น PVP นะครับก็เลยแบบไม่ได้สนใจออฟเท่าไหร่นะครับเน้นแบบ ความเร็วโจมตีทั้งตัวนะครับยังทำไม่เสร็จด้วยนะครับส่วนตัวของยูอีแล้วก็อีวานนะครับก็จะใส่เป็นเซตเลือดนะครับอันนี้คือของบ้านๆธรรมดาธรรมดานะ เลือดยัง 5 ดาวอยู่เลยก็ใส่เป็นเลือดล้วนนะครับสำหรับเลือดล้วนเนี่ยก็จะทำให้การ healing ของเรานะครับแรงขึ้นครับส่วนอีวานนะครับก็ใส่เป็นเซตเลือดเหมือนกันนะครับแต่ว่า option จะเป็นป้องกันนะครับอันนี้ก็ สำหรับคนงบน้อยนะครับประหยัดประหยัดก็ใส่ป้องกันบ้านๆก็ได้ หรือใครจะใส่บล็อกก็ได้นะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงจะใช้เป็นพี่เฟิงนะครับ6ดาวนะครับแล้วก็มีออฟพลังโจมตี ตรงนี้ก็จะได้ความเสียหาย crit นะครับ 25%โอเคของประมาณนี้นะครับส่วนตัว setting auto เนี่ยเพื่อนๆสามารถดูตามได้เลยครับผมจะใช้เป็นเปิดด้วยลดเกราะนะครับ healing เพื่อเพิ่ม damage แล้วก็ซีอินฟานะครับตามด้วยโล่แล้วก็ใช้ลดเลือดนะครับเป็นไฟเผานะครับและที่เหลือก็ลุยได้เลยป่ะพร้อมแล้วป่ะลุยกันเลยครับผม auto สักรอบเดียวนะ ลุย เริ่มต้นมานะครับก็จะใช้เป็นตัวของราเชลนะครับ skill ลดเกราะไปนะถ้าเกิดว่าคุณทำราเชล2ดาวได้เนี่ยก็จะลดเกราะแรงกว่าเดิมด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเราจะทำการใช้ skill UE ครับเพื่อทำการ healing ทีมนะครับแล้วก็จะมีการ buff เพิ่มพลังกายภาพให้ด้วยนะครับหากคุณมี การอัปเกรด skill UE จนถึง ระดับหนึ่งนะครับก็คือต้องอัพ skill ให้ลงนะครับอาจจะได้เพิ่มความเสียหาย 24% นะครับ แล้วก็ซีนฟาดนะครับผม ตรงนี้คี100เปอร์แล้วนะครับอยู่ที่ประมาณ 49,000 นะครับติดจุดอ่อนด้วยจาก passive ของตัวละคร ราเชลนะครับซึ่งติดยากหน่อยผมไม่ได้ทำออฟจุดอ่อนมานะอันนี้มันแค่ฟลุกนะ ถือว่าระดับกลางๆนะไม่ได้แรงมากนะเพราะว่า ไม่ได้เติมเยอะนะอันนี้ก็จะเป็นแบบ ราเชลที่บ้านนะราเชลบ้านๆธรรมดาธรรมดานะ ยังไม่ได้4ดาวด้วยซ้ำนะถ้า4ดาวนี่จะทำของง่ายกว่านี้อีก เพราะว่า4ดาวมันจะได้ critical rate ไง มาเข้า turn ที่2ครับก็ จะเป็น loop นี้นะครับก็คือจะทำการใช้เกราะก่อนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็วนไปเรื่อยๆ ซึ่งมันจะใช้ cooldown ประมาณ4ฟาดครับก็คือฟาดประมาณ4ทีสำหรับมังกรเนี่ยมันจะนานนิดนึงครับเพราะว่า มันต้องใช้ของค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ถ้าใครแบบ ไม่สามารถหาของสเปคประมาณนี้ได้เนี่ยสามารถเปลี่ยนมาเป็นเซตจุดอ่อนนะครับหรือจะเป็นในส่วนของตัวเซตบอสก็ได้นะครับที่ drop จากตัวไฮด้านะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับก็วน loop ไปครับตรงนี้จะเป็น loop ว่างครับ1 loop ก็จะใช้ skill อะไรก็ได้ครับซึ่ง cooldown มันวนทันอยู่แล้ว ใช้ skill เล่นเป็นเอสไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะให้แรงสุดเนี่ยจะต้องกดมือนะครับเพื่อใช้เป็น skill ที่แรกนะครับ skill บนของเอสจะได้เพิ่มตัวของความเสียหายกายภาพเพิ่มเติมด้วยแต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้เซตไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันแทรก turn ก็เลยให้มัน random ไป มาครับแล้วก็จะเข้าสู่ไม้ที่3นะครับ ไม้ที่3ก็จะเป็นไม้ที่จะต้องทำการใช้ยูอีก่อนนะครับพอใช้ยูอีเสร็จก็จะทำการ ฟาดต่อได้เลยครับปั๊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 บ อยู่ที่ประมาณ 3,800 นะครับแล้วก็จะเข้าสู่ loop สุดท้ายนะครับก็คือจะเป็นการกางโล่ซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณจะต้องทำ ของราเชลแล้วก็ของ ตัวของเอสนะครับให้ยืนให้ได้จนถึง phase นี้นะครับ เรียบร้อยครับทำการ skill นกออกไปนะครับแล้วก็ จะเป็นการกางโล่แล้วก็ฟาดเป็นไม้สุดท้ายนะครับก็จะเป็นการปิดงาน แล้วก็จะ save ทุกคนให้รอดชีวิตแบบไม่โดนเผาตายนะครับ สำหรับผมผมมองว่าตัวมังกร10เนี่ยไม่ได้ยากมากนะครับขึ้นอยู่กับ ของซีล้วนๆนะเพราะว่า มันมี loop นี้ที่ทำให้เราเนี่ยฟาดได้นานมากพออยู่แล้วนะครับจะตกที่ประมาณ 4-5 ไม้เลยครับก็คือ ประมาณเกือบๆ60 turn ได้โดยประมาณนะ ของผมเนี่ยคือ 50 turn นะเพราะว่าตีแรง แต่เอเวอเรสจะอยู่ประมาณ 5 ไม้นะครับ ประมาณ 60 turn นะครับ ก็เรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้จะเป็นตัวของ มังกร10นะครับ มาต่อกันในฝั่งปีศาจวัวกันบ้างนะครับ ทีมก็จะเป็นทีมมาตรฐานเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีบิสกิตนะครับ แต่ว่า มียอนฮีแทนนะครับสำหรับใครที่ไม่มียอนฮีเนี่ยสามารถใช้เป็นอีวานได้เหมือนกันนะครับ damage ตัวของเอสปาดาก็จะ ลดลงนิดหน่อยนะครับ โอเคมาดูของกันเลยครับสำหรับเอสปาดาผมจะ critical อยู่ที่ 39%นะครับขาดไปนิดนึงครับขาดไปประมาณ 3%ก็จะครบ100เปอร์ละส่วนตัวอาวุธเนี่ยก็คืออัพ skill แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ passive อัพเต็มนะครับจะได้ 40%นะครับแปลว่า critical ของผมเนี่ยอยู่ที่ 39บวก40นะครับเป็น 79รวมกับแหวนอีกนะครับเป็น 42 เปอร์นะครับแล้วก็รวมกับสัตว์เลี้ยงตัวของเพชรนะครับอีก 17%เป็น 99%นะครับตรงนี้เนี่ยยังไม่ร้อยแต่ว่าเดี๋ยวเรารอแหวน 5 ดาวในอนาคตที่เป็นแหวน cri เนี่ยก็จะได้100เปอร์แล้วดังนั้นตัวเอสปาดาผมเนี่ยจะไม่มีการเปลี่ยนของใดๆอีกแล้ว นอกจากว่าจะไปเล่นชั้น 11 นะครับอุปกรณ์นะครับก็จะเป็น Critical Damage เลยครับอันนี้คือตามหน้างานเลยนะครับแล้วแต่คนนะว่า พอแบบไหนครับพอดีผมมี สัตว์ cri ช่วยไงก็เลยใส่ตัวนี้แทนนะครับก็จะเป็น cri dam 2ช่องเลยนะครับแล้วก็ตัวอุปกรณ์เนี่ยก็จะเป็นพลังโจมตี cri dam เช่นเดิมนะครับอันนี้จะเป็นของเซตเดียวกันกับเซอินและก็วาสคาวนะครับ2ชิ้นนะครับใช้วนกันทั้งปาร์ตี้เลยครับเปลี่ยนเสื้อกันเอานะครับโอเคส่วนที่เหลือนะไม่มีอะไรเลยครับที่เหลือก็คือใส่บ้านๆเลยครับตัวคารอนก็เน้นโจมตีนะครับตัวของ แบ็กโรสก็เน้นโจมตีอันนี้คือใส่ขำๆนะแต่ว่า test แล้วคือมันยิงมอนทีเดียวตายนะครับเพราะว่าอัพ skill ตัวของ passive ปรับตัวเป็นเลือดเรียบร้อยได้ damage เพิ่มนะครับแล้วก็หมุนตัวเคลียร์ลูกน้องได้ด้วยสำหรับใครที่มีเดซี่นะครับสามารถใช้เดซี่แทนได้นะครับแต่ว่า ระวังเดซี่ตายกันด้วยนะครับส่วนตัวของรีน่านะครับก็ใส่ปกติเลยครับเป็นเซต speed อันนี้เอาไว้เล่น arena นะครับผมก็เลยไม่ได้สนใจ option มากนักนะครับเช่นเดียวกับยอนฮีผมนะครับก็เล่นเป็นออฟ arena เช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นออฟเข้าเป้านะครับดังนั้น 2 ตัวนี้คือไม่มีอะไรครับส่วน setting การต่อสู้ซ้ำนะครับจะเน้นไปที่การ save นะครับก็คือใครที่ไม่มียอนฮีก็สามารถใช้ ตัวลำดับ skill แบบนี้ได้นะครับเปิดมาถึงปุ๊บใช้แบ็กโรสนะครับ heal แล้วก็ setting ยิงนะครับแล้วก็ heal 2ท่าก็จบ loop ขึ้น loop ใหม่นะครับ ป่ะลุยกันเลยไปดู damage กันครับ เป้าหมายของการเล่นทีมวัว10ก็คือเอสปาดาตัวเดียวเลยทำไงก็ได้ครับให้เอสปาดาของเราเนี่ยยิง2 loop ให้จบนะครับก็จะเป็นอันผ่านนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยพวกอาทิการยืนให้ได้อย่างตัวของ แบ็กโรสแล้วก็ตัวของคารอนหรือตัวของรีน่าเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับพวกนี้ทำของง่ายนะครับ ยิงไปเลยครับ แบบ10,000เน้นๆนะครับ ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยอาจจะใช้บิสกิตตรงนี้นะแต่ว่าของผมมันงบน้อยไงก็ต้องใช้เป็น รีน่าแทนนะครับเพื่อ save ชีวิตทุกคนนะ แล้วก็ไปเน้นเพิ่ม damage ตัวของเอสปาดาเอา โอเค setting เรียบร้อยครับทำการยิงได้เลยตรงนี้ก็คือ cri 99% นะครับ แต่อาจจะมี fail อยู่บ้าง 1% นะ สำหรับ Seven Knight 1% ก็มีโอกาสไม่ cri ได้นะครับถ้าเกิดใครทำของให้มัน cri 100ได้ก็จะดีมากๆเลย โอเคครับเดี๋ยวมาดู damage กันครับว่าจะเท่าไหร่นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยประมาณ 460,000 นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ
กำจัดปีศาจให้หมดสิ้น
นะครับ 460,000นะครับก็เกินครึ่งหลอดนะครับก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ สำหรับการข้าม loop ก็จะใช้เป็น setting heal นะครับซึ่งตรงนี้สำคัญมากนะครับต้องใช้คารอน
ต้นไม้มหัศจรรย์
skill บนก่อนนะครับเพราะ skill บนจะเป็นการ
โปรดจงรักษา
heal all นะครับ แล้วก็ skill สุดท้ายจะเป็น heal เดี่ยวซึ่งบอสเนี่ยก่อนมันจะทำการเรียกลูกน้องเนี่ยมันจะทุบแรงมากครับตรงนี้คือทุบแบบระดับแบบ 2,000 เลยถ้าเกิดว่าคุณ ใช้ heal หมู่ก่อนเนี่ยใช้ heal เดียวก่อนเนี่ยคุณจะไม่มีท่าช่วยลูกน้องนะครับ
พลังแห่งธรรมชาติ
โอเคหลังจากนั้นเราใช้ heal เดียวนะครับที่อัพ skill มาแล้วนะครับจะ heal 3เป้า ก็ไม่มีอะไรครับที่เหลือก็ขึ้น loop ใหม่แล้วก็ยิงจบไปเลย ก็จะเป็น loop การเคลียร์ของ ทีมวัวของผมนะครับไม่ยากเท่าไหร่ใช่ไหม
น่ารำคาญ
ทีมวัวนี่คือแบบ
ตายซะให้หมด
น่าจะเป็นดันที่ถ้าใครมีเอสปาด้าเนี่ยจะถือว่าเป็นดันที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าหลังด่าน11 ไปเนี่ยดันวัวจะกลายเป็นดันที่ยากที่สุดนะครับเพราะว่า
ในนามของเทพเจ้า
ต้องทำของเยอะกว่าชาวบ้านเขานะต้องทำทุกตัวด้วยนะครับ โอเคก็เข้า loop สุดท้ายครับยิงเปี้ยงปิดงานไป
พิพากษา พระเจ้า
และสุดท้ายนะครับมาดูในส่วนของตัวนักล่าเหล็กไหลกันบ้างนะครับสำหรับ ชั้น 10 นะครับตรงนี้ผมก็จะเล่นเป็นทีมมาตรฐานเหมือนกันนะครับใช้เป็น ลูซี่อสุราวิกตอเรียรีน่าแล้วก็ปาสคาลครับซึ่งปาสคาลของเราเนี่ยก็จะเล่น status เดียวกันเลยครับกับตัวของ เซต เอสปาดานะครับก็คือทำ cri ประมาณ39 เปอร์แต่ว่าตัวของปาสคาลเนี่ยจะมี passive ที่เพิ่ม cri อยู่แล้วครับ 50% อันนี้คือถ้าไม่ได้ C6 ก็จะบวกไป 50นะครับก็จะกลายเป็นทั้งหมด 89 เปอร์นะครับใส่นีน่าเข้าไปก็คือเกิน100อยู่แล้วนะครับสบายๆ skill เนี่ยเราใช้เป็น skill ประตูความมืดนะครับคืออยากให้ลง skill นี้แหละแต่ว่ามันไม่ลงเนาะก็เสีย damage ไปเยอะพอสมควร นะครับต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวอุปกรณ์นะครับก็จะเป็นเซตเดียวกันเลยนะครับ critical damage critical damage นะครับแล้วก็ โจมตีโจมตีนะครับเสื้อนี่คือวนทั้ง3ตีเลยครับใช้หมดเลยครับส่วนด้านนี้เนี่ยจะมี core หลักเลยก็คืออสุรานะครับสำหรับใครที่ไม่มีบิสกิตนะครับคุณจำเป็นจะต้องทำอสุรานะครับให้ได้จุดอ่อน100นะครับไม่งั้นตัวอสุราเนี่ยจะใช้งาน skill ที่ชื่อว่าดาบยักษ์แห่งวิญญาณเนี่ยไม่โดนหัว ซึ่งถ้าเกิดว่าอสุราใช้ skill นี้เนี่ยโดนตรงไหนนะครับทุกคนจะโจมตีจุดนั้นเช่นเดียวกันนะครับซึ่งจะเป็นการลดทั้งพลังป้องกันศัตรูนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยยิงเป้าหมายนั้นด้วยนะครับเป็นเวลา5 turn ซึ่งทำของไม่ยากครับก็เล่นเซตบล็อกปกติไปเลยครับอันนี้คือบล็อกล้วนนะครับ ส่วนตัวคอนลีน่าเนี่ยก็เล่นออฟเดิมครับเป็นออฟอารีนาไม่ได้สนใจอะไรมากก็มีบล็อกนิดหน่อยเน้น speed นะครับถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าลีน่าตายง่ายก็จะใส่เป็นเซตอื่นก็ได้นะครับ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวลูซี่นะครับลูซี่ก็เล่นเซตบล็อกล้วนเช่นเดียวกันนะครับไม่ได้มีการอัพ skill ใดๆครับเช่นเดียวกันกับวิกตอเรียนะครับก็ พยายามจะอัพ skill ให้ลง skill นี้นะครับเพื่อให้แรงขึ้นแต่ว่า ก็ยังไม่ลงนะครับก็เล่นเซตบล็อกไปเรียบร้อย ส่วน setting skill นะครับจะเป็น setting skill แบบนี้เลยนะครับก็คือ ปักหัวนะครับ heal แล้วก็ beam เลยซึ่งจะไม่มีการล้าง buff ของลูซี่ อันนี้เนี่ยแล้วแต่ความถนัดนะครับซึ่ง win rate ของการลงด้วยวิวของผมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 80-90% นะครับไม่ได้ผ่าน 100% นะแต่ลองดูกันได้ครับว่า step เป็นยังไงนะครับสำหรับคนเติมน้อยที่ ไม่ได้ฉีด2โป้งตายแบบพี่ต่านเขานะของเรานี่คือฉีด4ทีเลยครับดังนั้นเราต้องบริหาร skill ดีๆครับเดี๋ยวเริ่มมาด้วย step แรกครับทำการ mark ก่อนเลยครับทุกคนก็จะทำการ ตีหัวไฮดรานะครับปกติเลย หลังจากนั้นเราก็จะทำการ heal เลยครับ เพราะว่าทุกคนโดนลดเกราะเนาะเราต้องทำการ regen เลือดรอไว้นะครับ heal ด้วยรีน่านะครับ ตรงนี้ถ้าใครแบบ heal เบานะครับ ให้ไปทำของรีน่าเพิ่มนะครับ โอเคหลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำการ beam ใส่บอสเลยครับ ซึ่ง damage check สำหรับ 4 ฉีดนะครับ คือคุณจะต้องยิงให้ได้เกิน 27,000นะครับ โดยประมาณ เปรี้ยงครับเนี่ยประมาณนี้ครับ27,000ถ้าเกิดว่าไม่ถึงเนี่ยก็ใส่ damage เพื่อนช่วยได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะเอาแบบแค่พาสคา pure ๆก็ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราทำการ reset skill นะครับ ซึ่งเมื่อคุณ reset คุณจะโดน damage เบาลงนะครับ ก็คือไม่โดนเลยแหละประมาณ 2 turn นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้อัพ skill ก็1 turn ซึ่งก็ช่วยได้เยอะนะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการฉีดรอบที่ 2 ครับ ซึ่งจะได้ประมาณครึ่งหลอดพอดีครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการ RNG นะครับ เพราะหัวของไฮด้าหรือหัวของไอตัวนักล่าเหล็กไหลเนี่ย มันจะสุ่มตีครับ บางทีมันก็แบบคึกๆนะ ซ้ำตัวเดิมรัวๆ ซึ่ง ถ้าเรา ฮิวไม่ทันเนี่ยก็ช่วยเราไม่ได้นะครับ ก็เลยบอกว่ามันยังไม่ 100%เนาะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีการคั่นด้วยการ buff ด้วยรีน่านะครับ เป็น buff ตัวของ damage เพิ่มเติมนะครับ หลังจากนั้นนะครับตัวละครปาสคาเราก็จะทำการ reset อีกรอบนะครับ หลังจากที่ตัวของ อสุรา mark ให้นะครับ จะเป็นเข้า loop นะครับ ฉีดที่ 3 อันนี้ก็ปกตินะครับ ระหว่างนี้ก็ RNG ไปครับว่าจะมีใครตายหรือเปล่า แต่ถ้าถูกต้องจริงๆเนี่ย จะรอดนะครับ เพราะว่า ตัวละครของ ทีมเราเนี่ยจะทำการ heal ทันพอดีเป๊ะๆนะ แต่ถ้าไม่รอดเนี่ยก็ทำใจนะครับตอนนี้นี่คือแบบหวุดหวิดเลยนะ เรามี passive อยู่นะครับทำการ heal ขึ้นมานะครับ นี่รอดเพราะว่า passive reset เลยนะ passive reset จะทำให้เราไม่โดน damage 1 turn นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการฉีดได้เลยครับ ปกติเลยครับ ตอนนี้ทุกคนก็จะรอดแล้วนะครับ เพราะว่าได้การ healing จากตัวรีน่า ก็ทำการยิงไปครับเปรี้ยงนะครับ อันนี้จะเป็นฉีดที่ 3 หลังจากนั้นเนี่ยมันจะไม่มีใครมาขัดเราได้แล้วก็จะเป็นการ reset skill แล้วก็ยิงอีกเปรี้ยงหนึ่งก็จบเกมไปเลย ตรงนี้ก็จะเป็นการวัดดวงนิดนึงนะครับ เพราะว่าบางทีมันก็ มีจังหวะแบบบอสมันคึกๆอ่ะแบบยิงปาสคาลก่อนแล้วเราตายก่อน ซึ่งเราก็จะโดน damage ต่างๆเพียบอันนี้เห็นไหมตัวรีน่าเราแตกไปแล้ว แต่ว่าเราก็จะได้ฉีดสุดท้ายนะเป็นการปิดงาน ซึ่งตรงนี้นะครับยังไม่ชัวร์100%แต่คิดว่าน่าจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ย ผ่านแบบ damage ไม่เยอะได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ว้าวเรียบร้อย rerun พอดีเลย แล้วก็จะแถมให้สำหรับคนที่ของเยอะกว่าผมหน่อยนะครับ หรือสามารถแบบว่าอัพ skill แบบมี skill เนี่ยพอแรงขึ้นมาสักนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่ง loop นะครับที่จะให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ อันนี้จะเป็น loop สำหรับ 3 ฉีดนะครับ ซึ่งก็จะสบายแล้วก็ปลอดภัยมากกว่านะครับจะเปิดด้วยตัวของมาร์คหัวนะครับแล้วก็จะเริ่มใช้ buff วิตอเรียแล้วครับแล้วก็จะเริ่ม heal แล้วก็จะวน loop แค่นี้เลยครับ3 skill นะครับไปลองดูกันเลยครับว่าเล่นยังไงนะครับ สำหรับตัวของ loop 3ฉีดเนี่ยจะค่อนข้าง safe แล้วก็ปลอดภัยมากกว่าเพราะไม่ต้องเสี่ยงชีวิตนะครับถึงฉีด4รอบนะครับแต่ว่าก็จะมีข้อเสียเลยก็คือมันก็จะ ต้องรำบอร์ดวิกตอเรียด้วยซึ่งอาจจะทำให้เราเนี่ย ต้องอัพ skill วิกตอเรียด้วยนะครับเพื่อให้มันแรงกว่าเดิมนะครับ สำหรับคนทั่วไปเนี่ยได้ประมาณ3ฉีดเนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าจะเอา2ฉีดเนี่ยน่าจะต้องเป็น เซตของมันเองแหละซึ่งเราจะต้องทำของอีกเยอะเลยครับกว่าจะทำให้ได้2ฉีดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ทำไว้ให้ดูนะครับทั้ง2วิดีโอนะครับ เริ่มกันเลยครับ พอเข้า skill ที่3แล้วจะทำการ heal ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะทำให้ทุกคนรอดนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะเริ่มทำการฉีดเลย ซึ่งวิธีการดูนะครับว่าคุณทำการยิงได้ 3 ฉีดเท่าไหร่นะครับ ให้ดูว่า damage เนี่ยถึง 40,000ไหมนะครับ ถ้าเกิดว่า damage ถึง 40,000 เนี่ยก็พอสูสีพอจะทำ3ฉีดได้อยู่ครับ นะครับประมาณนี้ครับเอาให้ได้สักประมาณ 40,000นะก็จะเห็นเลยว่าเลือดลดไปประมาณ1ใน3นะครับ หลังจากนั้นเราทำการ reset ยิงครับ ก็จะ ยิงได้เกือบๆตายเลยทีเดียวก็คือรอไป อีกหนึ่งทีก็น่าจะเสร็จแล้ว ตัวละครปาสคาลเนี่ยทำของค่อนข้างง่ายนะครับ ว่าถ้าเกิดว่า C6 มันจะมี cri ให้ด้วย 100% เลย ซึ่งเราจะทำให้แรงได้มากกว่านี้อีกหลายเท่าเลยครับ อันนี้ก็จะเข้าสู่ loop สุดท้ายครับก็จะมีการรำ buff ใหม่นะครับ ปักแขนใหม่ buff ใหม่ แล้วก็จะมีการ reset skill รอครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะทำการ heal 2ท้ายนะครับ ก่อนที่ จะเข้าสู่การยิงที่3นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจริงๆไม่ต้อง heal แล้วด้วยซ้ำมันคือจบไปแล้ว อันนี้คือจบไปแล้วนะ
ตามฉันมาได้
แต่ถ้าเกิดว่าเผื่อผิดพลาดไงแบบเผื่อตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นตายอะไรเงี้ยก็ยังพอแบบ ได้ลุ้นหน่อย ตรงนี้ก็ RNG เหมือนเดิมครับลุ้นไม่ให้ว่าปาสคาลแตกครับก็มีโอกาสตายอยู่นะดูดิเลือด แบบโคม่าเลยครับ มีความเสี่ยงอยู่นะ แต่พอมันใช้ท่านี้แล้วเรียบร้อยเนี่ยก็คือจบละ เพราะว่าเวลามันใช้ skill มันจะเป็นอมตะนะครับ1 turn ก็พอดีครับก่อนยิงครับจะมีใครตายไปก็ช่างมันนะครับก็ยิงจบไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่จบก็จะมีการ heal ขั้นนะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันก็สามารถยิงจบได้เหมือนกัน อาจจะมีแบบวัดดวงนิดหน่อยครับเพราะว่าบางทีก็เกมก็จะกวนๆนะแบบ เล็งใครผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
คืนนี้ต้อง
อันนี้จะเป็น loop 3ยิงครับคุณผู้ชมเห็นยังไงก็ลองดูกันได้นะครับ ว่าอันไหนแบบ 3 หรือแบบ4เนี่ยอะไรง่ายกว่ากันนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของทั้ง 3 แบบในการลงดันของผมนะครับรวมถึงอุปกรณ์โดยละเอียดเลยของตัวละครไรเดนนะครับเป้าหมายต่อไปของไรเดนเนี่ยก็คือจำเป็นที่จะต้อง ลงชั้น 15 ให้ผ่านนะครับเพื่อหาของให้ได้ง่ายยิ่งขึ้น ซึ่งจะต้องมีการปรับอุปกรณ์อีกเยอะเลยครับรวมไปถึงต้องไปตามหาเจ้าบิสกิตด้วยนะครับผมซึ่งยังไม่มีเลยนะครับในตอนนี้นะครับถ้าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ยังไงนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้ากับพี่ไรเดนนะครับผมบ๊ายบายเจอกันสวัสดีครับ